สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนเทียบชนกันสองสูตรร้อยบนตัวเดียวนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับร้อยบนตัวเดียว นะครับ อันนี้สูตรที่สองนะครับร้อยบนตัวเดียวเหมือนกันชนกันทุกงวดนะฮะสมาชิกนะร้อยบนนะเพราะมันเป็นเลขเด่นตัวเดียว งวดที่ถึงนี้จะชนกันอีกหรือเปล่าหรือจะไม่ชน หาสองสูตรก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้สองสูตรนี้ถึงตัวเลขมันจะเหมือนกันทุกงวดชนกันทุกงวดที่หลักร้อยบน นะครับแต่วิธีคิดวิธีทำนี้มันต่างกันนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมาแจกสูตรนะฮะ ใครที่ชอบแบบวัดดวงแบบเสี่ยงดวงก็เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะหลักร้อยบนเทียบชนกันสองสูตรแม่นๆให้สมาชิก ได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ ช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ <coughs> อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยสมาชิกด้วย เอามาดูฮะสูตรร้อยบนแม่นๆนะ ร้อยบนแม่นๆนะเทียบเทียบกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งนะร้อยบนตัวเดียวได้เลขสี่ฮะสูตรที่สองร้อยบนตัวเดียวนะครับก็ได้เลขสี่ฮะก็ดอกสี่เจ็ดแปดนับ <coughs> สี่ฮะ ถูกฮะมาหลักร้อยบนครับร้อยบน เอามาต่อกันงวดที่สองนะครับ หลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดฮะ สูตรที่สองร้อยบนตัวเดียวก็ได้เลขแปดนะครับ ชนกันที่เลขแปดทั้งสองสูตรฮะพนออกแปดหนึ่งสองนะครับ แปดฮะ มาที่หลักร้อยบน นับ ถูกงวดที่สอง สูตรหลักร้อยบนแบบนี้นะครับค่อนข้างจะนะครับค่อนข้างจะมายากนะครับเพราะทำไมผมต้องบอกมายากมันเป็นเลขตัวเดียวนะครับ เลขตัวเดียวมันมายากอยู่แล้วฮะถ้าไม่ฟุกจริงๆฉะนั้นสมาชิกพิจารณาเอาถ้าชอบหลักร้อยนะครับตัวเดียวครับ เอามาต่อกันกับงวดที่สาม งวดที่สามร้อยบนสูตรที่หนึ่งหาได้เลขสองตัวเดียว นะสูตรที่สองร้อยบน นะ ตัวเดียวก็ได้เลขสองนะชนกันที่เลขสองผลออกสองศูนย์สองครับ ก็ หลักร้อยบนนะครับ ชนกันที่ นะครับ เลขสองนะครับสองก็มาที่หลักร้อยบนแถมหลักหน่วยด้วยงวดนี้ ครับ เอาไปต่อกันงวดที่ อ่ะก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นผมนะครับแอดทอน ในช่องแอดทร นักคำนวณนี้ก็ต้องกราบ ขอบพระคุณสมาชิกนะครับที่ติดตาม ช่องแอดทร นักคำนวณ ด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับยังไงผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะที่ไม่ทิ้งกันไปไหนสูตรก็คิดตามสูตรใครที่ชอบสูตรก็แค่ไปใช้ฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับสมาชิกนะ งวดที่สี่ฮะ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ฮะสูตรที่สองก็ได้เลขสี่นะครับผลออกสี่ สี่ หกชนกันที่เลขสี่ ที่หลักร้อยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ อ่ะไปต่อกันงวดที่ห้าครับ งวดที่ห้าสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าฮะ สูตรที่สองหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับได้เลขเก้าฮะชนกันที่เลขเก้า ทั้งสองสูตร ผลออกเก้าห้าหนึ่งครับ ก็เลขเก้าฮะ มาที่หลักร้อยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ ห้า ถูกงวดที่หกเอ้ยถูกถูกถูกงวดที่ห้าดิ เอ้ยตาย <laughs> สมองกับปากไปไม่ด้วยกัน ไปด้วยกันไม่ได้นะขัดกัน สมองคิดอีกแบบหนึ่ง ปากพูดไปอีกแบบหนึ่ง มือนี่เขียนไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> ถ้าผมพูดผิดพูด พูดถูกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อนะครับ อ่ะมาดูสูตรหลักร้อยบนนะฮะ มันแม่นนะเทียบกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาได้เลขเก้าฮะสูตรที่สองก็ได้เลขเก้าฮะชนกันที่เลขเก้าฮะทั้งสองสูตรเลย ดอกเก้าเก้าศูนย์ เลขเก้าฮะ มาที่หลักร้อยนะครับมาที่หลักร้อย ร้อยบน อ่ะ ดันมาวงกลมอันนี้อ่ะ ก็มาหลักร้อยอ่ะเหมือนกันฮะกลมไป งวดที่ผ่านมาอ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะสมาชิกนะ ได้เลขตัวไหนอ่าไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกัน อันนี้ร้อยบนสูตรที่หนึ่ง อันนี้ร้อยบนสูตรที่สอง เอาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่ง วิธีทำฮะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งนับ มาบวกหลักสิบนะสามตัวหน้าครั้งที่สองอีก สองครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้าย ครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง ครับ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับไปบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ ห้าห้านะครับลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ฮะก็ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสี่นะครับลงท้ายเลขแปดนะครับแปดบวกเจ็ดนะลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเจ็ดนะครับห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้านะครับลงท้ายเลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดคงที่นะสองบวกเจ็ดคงที่ก็ ลงท้ายเลขเก้าสมาชิกนะ งวดนี้ร้อยบนอ่ะมาเลขเก้าอยู่เปล่าสูตรที่หนึ่งนะครับ พิจารณาเอาฮะหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งเลขเก้า นะครับ มาต่อกันกับสูตรที่สองนะครับหลักร้อยบน ตัวเดียวกันวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับมาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่นะ เอาบวกกันดูฮะห้าบวกสี่ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสามลงท้ายเลขสอง สองบวกสามลงท้ายเลขห้า ห้าบวกแปดนะครับ ลงท้ายเลขสาม สามบวกแปดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้านะลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่นะครับลงท้ายเลขเจ็ดอ่ะงวดนี้หลักร้อยบนสองตัวได้เก้ากับเจ็ดทีนี้หลักร้อยบนนี้ได้เก้ากับเจ็ดเนี่ยมันติด ที่เลขคี่ งวดนี้หลักร้อยบนของผมที่เป็นสูตรคู่คี่มันก็จะได้เลขคี่เหมือนกัน นะครับงวดที่ผ่านมามันก็ได้เลขคี่งวดนี้อ่างวดที่ผ่านมาได้เลขคี่หลักร้อยบนคู่คี่นะมันก็มาที่เลขเก้า ที่เป็นเลขคี่เนี่ยนะฮะ วันนี้ได้เก้ากับเจ็ดติดที่เลขคี่อีกก็สวยเลยฮะแต่ไม่ชนกันนะงวดนี้ไม่ชนกันนะครับ บอกไว้ก่อนสองสูตรนะฮะสองสูตรร้อยบน นะครับ ไม่ชนกันนะ สูตรที่หนึ่งนี้ปากกาดำได้เลขเก้าฮะได้เลขตัวเดิมฮะ หลักร้อยบน สูตรที่สองปากกาน้ำเงินได้เลขเจ็ดฮะถ้าใครไม่ชอบเจ็ดกับเก้ามองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะมองผ่านได้เลยขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามร้อยบนงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับทับสิบสองทับหกหกนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปงวดนี้ไม่ชนกันชอบตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ชอบเลยนะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ